ช่วงนี้ก็มีชุดหนึ่งที่ขายดีมากตอนนี้นะลูกค้าไปจัดงานใกล้ปีใหม่ เป็นชุด4x4 ตัวดีเลยนะ ตู้เบสนะตู้เบสอย่างตู้ตัวเนี้ย จะเป็นไม้อัดแท้ 100% เลยนะ 20 มิล กันน้ำกันฝนที่เฮียต้อยเคยฉีดน้ำอ่ะลูกค้าก็จะขอบมันจะเป็นขอบเหล็ก ตัวนี้นะขอบเหล็กถ้าลูกค้าไปทำงานเนี่ยอย่างลูกน้องยกกระทงกระแทกเนี่ยขอบเนี่ยขอบเหล็กเนี่ยมันจะช่วยตู้ได้เลยนะ ตัวนี้ใช้ไปเลย30 ปีสบายๆเลยตะแกรงนี่ก็ จะเป็นตะแกรงปั๊มมีฟิลเตอร์นะเป็นดอกโครงหล่อลูกค้าสังเกตง่ายดอกโครงหล่อโรงงานจะติดสติ๊กเกอร์เนี่ยดอกโครงหล่อตัวนี้ของนากาชินะดอก 1,200 วัตต์แม่เหล็ก220นะ แต่เสียงกลางล่ะเสียงกลางตัวนี้ที่ต้อยทำส่งโรงแรมเสียงกลางจะเป็นดอก15 นิ้วแม่เหล็ก160เสียงกลางดอก600 วัตต์จะเป็นปากแต่แล้วนะปากแต่แม่เหล็กใหญ่ๆนะปากแต่ข้างในมี network นะลูกค้าตัวนี้มี network ตะแกรงปั๊มมีฟิลเตอร์กันฝุ่นตัวนี้ใครต้อยที่เคยฉีดน้ำอ่ะนะก็จะเป็นไม้อัดแท้ 100% เหมือนกันนะเป็นหูเหล็กนะทุกอย่างต้องเป็นหูเหล็กหมด เป็นงานเหล็กหมดเลยนะจะเป็นงานเหล็กหมดเลย เป็นเหล็กหมดเลยฮะน็อตนี่ก็น็อตไม่ขึ้นสนิมนะ ชุดนี้ของปึงก็จะมี power ตัว X8 1,800 วัตต์นะเพื่อจะมาขับโครงหล่อ18 4 ใบนะถัดมาแท่นตัวบนตัว165 1,000 วัตต์มาขับเสียงกลางตัวบนนะเสียงกลางโรงแรม600 วัตต์เนี่ย4 ใบที่โรงงานจัดชุดอยู่นะอยู่ในชุด rack นี่เลยลูกค้าจะได้ cross ตัวนี้เป็น cross 3 ทางนะแล้วก็ ตัวนี้เป็นไมค์ตัวท็อปเลยนะตัวท็อปเลยตัวดีเลยนะแล้วก็ปลั๊กตัวนี้ก็สำคัญเลยเอาไว้ตัดระบบไฟนะเวลาไฟเกินไฟตกเบรกเกอร์ก็จะตัดก็ จะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ได้อะไรได้ rack นี่ก็เป็น 10U ยังมีช่องเอาไว้ใส่ตัวสัญญาณกันหอนได้อยู่ได้อีกตัวหนึ่งแล้วก็พิเศษขึ้นมาอยู่ในชุดเหมือนกัน mix ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะของนากาชิ 16 ช่องนะเชื่อมต่อบลูทูธเล่นการ์ด USB นะก็เล่นไมค์ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จะเป็น mix 16 ช่องนะเป็น mix ที่นักดนตรีเขาใช้กันสายก็อยู่ในชุดนี้หมดเลยนะสายอยู่ในชุดนี้หมดเลย 99,900 เนี่ย 99,900 ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะก็ส่งไกลส่งใกล้ลูกค้าติดต่อแอดมินได้เลยว่าระยะทางแค่ไหน ทางทีมงานเนี่ยเขาเป็นช่างเขาจะไปต่อให้ลูกค้าถึงที่เลยนะไป test งานไป test อะไรเลยก็ไปเก็บเงินปลายทางได้อะไรได้นะลูกค้าติดต่อแอดมินได้เลยเอาสายยาวเท่าไหร่สายหลังจากลูกค้าที่หลังจากในชุด2 เมตรแล้วเนี่ยอยู่ในชุด2 เมตรถ้าลูกค้าเอามากกว่า2 เมตร5 เมตร10 เมตร15 เมตรลูกค้าบอกแอดมินได้เลยเมตรละ50 บาทนะเป็นชุดที่ลูกค้าจองมากอีกชุดหนึ่ง ก็เดี๋ยวที่ต้อยเปิดให้ฟัง
สักกี่มากน้อย เปิดให้ฉัน เข้าไปสักหน่อย ในหัวใจเธอ แม้เส้นทาง ของเราต่างกัน แม้ว่าฝันของฉันติดดิน แต่ก็พร้อม จะโบยบิน ไปสู่เธอ แม้ว่าคน ที่มองเข้ามา จะว่าบ้า ว่าเพ้อ ไม่ค่อยเจียม ที่หมายปองเธอ ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกชุดหนึ่งถ้าลูกค้าต้องการเบส18 ธรรมดาเป็นโครงปั๊มเป็นไม้เนื้อแข็งธรรมดามันตากฝนไม่ได้นะเสียงกลางก็ธรรมดาอย่างที่มีงบจำกัดนะก็มีให้เลือกหลายแบบโรงงานเนี่ยจะมีให้เลือกลูกค้าเลือกหลายแบบเลยนะ ลูกค้าเป็นชุด18 ธรรมดานะ 4x4 มันต่างกับตัว 99,900 ยังไงเดี๋ยวเฮียต้อยอยากจะบอกลูกค้าอย่างตัวตู้เนี่ย เป็นทรง BV เหมือนกันแต่ไม้คนละแบบอย่างตัวนี้จะเป็นไม้เนื้อแข็งมันตากฝนไม่ได้ ถ้าอยู่ในร่มก็ไม่เป็นไรแต่การใช้งานน่ะอย่างในชุดอย่างไม่อัดแท้เนี่ย มันก็จะใช้งานได้30 ปีขึ้นไปเลยอย่างตัวนี้อายุการใช้งานมันก็จะน้อยกว่านะแต่จะเป็นดอกโครงปั๊มตะแกรงตัดธรรมดาไม่มีฟิลเตอร์กันฝุ่นดอกของนากาชิเหมือนกันแม่เหล็ก220ดอกแค่1,000 วัตต์เองนะเสียงกลางก็เป็นเสียงกลางธรรมดาไม่มี network นะไม่มี network อย่างในชุด 99,900 เสียงกลางจะมี network 15 นิ้วตัวนี้เป็น400 วัตต์เป็นโครงปั๊มนะแม่เหล็ก155อย่างแหลมตัวนี้จะเป็นแหลมจรวด เป็นแหลมจรวดแม่เหล็ก150ดอก300 วัตต์เป็นไม้16 มิล เป็นไม้ตากฝนไม่ได้เหมือนกันแต่น้ำหกได้อะไรได้เช็ดเป็นตู้ทรงคางหมูนะแต่ power ดิ power ตัวที่มาขับเบสเป็นชุดที่ชุดธรรมดาก็จะเป็น power ตัว36รุ่น3 NK 36 1,200 วัตต์36นะจะมาขับโครงปั๊ม4ใบแท่นตัวบนเป็นรุ่น165 165นี่1,000 วัตต์ก็จะมาขับเสียงกลาง4ใบตัวนี้จะใช้ปรีเป็นปีละเป็นปีตัวนี้เป็นคาราโอเกะเล่นไมค์ได้2ตัวนะไมค์ได้2ตัวเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด USB ได้มีสายท้าย C ให้ด้วยนะนี่เป็นไมค์ตัวนี้เลย ไมค์ก็ตัวเป็นรุ่น687มีมอกนะอันนี้จะเป็นปลั๊กเนี่ยเอาไว้ตัดระบบไฟเวลาไฟเกินไฟตก ก็เบรกเกอร์ก็จะตัดนะตัวนี้เป็น rack 10U ละ rack 10U นี่ยังมีช่องอีกยังมีได้อีก 2U เอาไว้ใส่ตัวกันถอดได้นะชุด 4x4 เนี่ย 49,900 นะ 49,900 เนี่ย ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะหรือไม่ก็ลูกค้ามาฟังเสียงที่โรงงานมารับไปเองเก็บเงินปลายทางได้
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยคงโชว์ที่ข้าตะโกตอนงานสงกรานต์ อยู่ไกลกันโค ที่คิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางที่วังยมนาถรวมกระแสทานประสานใจคน ที่คนอีสานถิ่นฐานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้องมน วันวันไม่ไหวหัวเอ๋ยหัวใจรักนางมากล้นไฟฝันต้องการหน้าหนเป็นผู้ชีวันเป็นความชีวิต
ถ้าลูกค้าซื้อชุด 18 ไม่ว่าจะเป็น2x2 4x4 นะชุด 18 ก็จะแถม สมารินนี่ไป จะแถมให้ลูกค้าเลยนะ ปกติเห็นข้างนอกเขาขายกันตัว 300-400 บาท แถมให้ฟรีเลยนะ ก่อนปีใหม่ เอาไปเขย่าเล่นนะ ทุกชุดเลย2x2 4x4 18
Just
ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จะพอดี พอถูกมาตอนกันแต่งเยือกกายและลำแถวเรียกลายไฟริวโอปิ พอลมดาวก็พัดมายามราตรี ยายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรัก ไม่ค่ะ สิ่งทางออกกำลังกายความสนุก
ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ขันจะเล่าตอนย้อนไป อายุแค่ได้ไว้จาพอดี พอถึงมาตอนแต่งผมที่แว่นตาจะลักละลิกลายปลายปีโบปี พอลงมาก็พัดมันยังร่างเลย ยายแหลมโซพีก็ออกมาที่แผ่นรัก